โอ้หมุนหมด
คือแม่ได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอ่ะ
อืม
คือตำรวจไปเห็นทำอะไรไม่ได้เลยแบบอยากจะช่วยมากเพราะดูสภาพครับคุณผู้ชม นี่เป็น คลิปที่ตำรวจของสภ.อุทุมพรพิสัยถ่ายนะฮะ ทางตำรวจให้คลิปมาบอกดูสภาพคุณนักข่าว
ค่ะ
สภาพบ้านของคุณป้าทองเปื้องเนี่ยคุณป้าอายุ62แล้วนะ
อืม
เห็นไหมฮะพังตั้งแต่หน้าบ้านยันเนี่ยครัวเคอห้องน้ำห้องท่าตู้เตียงเสื้อผ้าห้องนอนกระจก ไปหมดเลย
ค่ะ
นี่คือฝีมือของลูกชายวัย 44 ปี ชื่อทรงศักดิ์หรือว่าในเมืองบุญเกิดเนี่ยนะครับ คือในเมืองเนี่ยทุบทำลายข้าวของภายในบ้าน หลายไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวคุณผู้ชมทำหลายวันทำมาตลอด คุณป้าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะป้าทองเปื้องเนี่ยได้แต่ร้องไห้แบบนี้เมื่อตำรวจไปถึงนะครับ คุณป้าบอกยอมรับเลยลูกชายตอนแรกอนาคตดีนะฮะมาทำงานเมืองกรุงมาเป็นช่างไฟฟ้าตามอาคารบ้านเรือนหมู่บ้านจัดสรรแต่ลาออกกลับบ้าน
อืม
ถามว่าแล้วทำไมอ่ะมีงานดีๆที่กรุงเทพทำทำไมถึงกลับบ้าน ป้าบอกอย่างนี้ รู้มาว่าลูกชายติดยาหนักเลยครับ คุณป้าก็เลยบอกให้กลับมารักษาตัวมาช่วยงานบ้านปกติแต่ก็ยังคงเสพยาอยู่เสพเข้าไปปุ๊บคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำลายข้าวของแบบนี้นะฮะตอนนี้แบบสุดจะทนจริงๆล่าสุดได้จะทำร้ายแม่ด้วย
โอ้
นี่ข้อมูลจากคุณป้าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยพานักข่าวเราดูคุณนักข่าวมาดูแล้วกันข้าวของเครื่องใช้พัดลมโถส้วม อะไรเนี่ยพาดูบ้านเลย ที่อันนี้ไม่ใช่กำลังก่อสร้างนะคุณ
ทำไม
นี่คือมันพังไปแล้ว
อ๋อ
ที่เห็นไม่มีฝาไม่มีฝ้าอะไรเงี้ย
แคร่นี่คว่ำอ๋อ
โอ้นี่แหละฮะ แล้วเล่าให้ฟังแบบเวลาเขา ขัดใจนะเรียกอยากยาเนี่ยนะเอาละทำลายข้าวของแบบนี้และนี่คือหลังที่สองครับหลังแรกพังไปแล้วหนึ่งหลังต้องรื้อบ้านทิ้ง ตอนนี้ในเมืองก็มาทุบหลังที่สองอีกจนแม่เนี่ยอยู่ไม่ได้ ก่อนหน้านี้เคยก่อวีรกรรมเผาโรงเก็บฟางไหม้ไปทั้งหลังนี่คุณผู้ชม โอ้โหเคยมีภาพข่าวแบบนี้ด้วยจำได้ไหม นี่คือฝีมือของลูกชายซึ่งเป็นทาสยาเสพติดนะครับ หากนับทรัพย์สินทั้งหมดเลยนะบ้านสองหลังโรงเก็บฟางนะครับโอ้โห บอกเสียหายไปเยอะมากนะฮะพัดลมนี่เสียพังประมาณ100ตัวนี่โถส้วมโทรศัพท์20เครื่อง
ค่ะ โอ้โฮ
คุณป้าบอกไม่รู้จะทำไงแล้วขอตำรวจเอาไปขังคุกได้ไหม
อืม
บำบัดก็ยังดีนี่นะตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัยก็เลยมาปิดล้อมควบคุมตัวในเมืองเอาไว้ได้คุณผู้ชมครับด้านขวามือนี่ขณะที่พาไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องทำตามขั้นตอนเนี่ยไปส่งฟ้องศาลก่อนข้อหาสร้างความวุ่นวายก่อความรำคาญเรื่องยาเสพติดอะไรแบบนี้ และก็ต้องสุดท้ายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะครับแต่ในสถานะนักโทษนะ
ค่ะ อืม
พาไปอยู่ที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยครับ
อืม
ดูไว้เลยยาเสพติดคุณตอนนี้ ไม่คิดว่าผลที่อะไรที่มันจะตามมานะแล้วนี่แม่ตัวเองยังทำได้อะ
ใช่ จิตใจแม่เนาะเสียงร้องไห้เมื่อกี้บีบหัวใจจริงๆนะ
ครับ ฮะ